ครับเมื่อสักครู่นี้ได้ดูเรื่องของสาธิตกรองสีไปแล้วลองมาดูนะครับว่า สามารถที่จะกรองคลอรีนได้ด้วยเครื่องกรองน้ำผมที่ผมจะใส่ลงไปนี่คือ คลอรีน น้ำที่เห็นสีแดงๆอยู่นี่นะครับทันทีที่ มีคลอรีน ซึ่งก็เหมือนกับการประปาที่เขาทำการบำบัดน้ำ โอ้แต่จะนานหน่อย แต่จะนานนิดนึงเพราะว่าใส่สีไปเยอะใช้เวลาหน่อย น้ำจะค่อยๆใสขึ้นเห็นไหมครับ สีแดงๆเมื่อสักครู่นี้ก็จะค่อยๆ จางลงจางลงนะครับจางลงไปเรื่อยๆก็จะเริ่มใสขึ้นแล้ว เป็นหลักการเดียวกับของการประปาเลยก็คือใช้คลอรีนบำบัดบำบัดน้ำแต่สิ่งสกปรกมันไม่ได้หายไปไหนมันก็ยังอยู่ในนี้แหละเห็นไหมใสขึ้นแล้ว เอาละลองมาดู ในน้ำนี้มีคลอรีนนะครับ ช่องนี้จะเป็นน้ำที่ ยังไม่ได้กรอง ผมจะใส่ตัวทดสอบคลอรีน ตัวทดสอบคลอรีนลงไป ถ้าน้ำยังมีคลอรีนเนี่ยสีมันจะออกเป็นสีเหลืองๆตอนนี้น้ำมีคลอรีนนะครับออกเป็นสีเหลืองๆทีนี้ลองมาดูหลังจากเรากรองนะครับลองมาดูที่ ที่หัวเบี่ยง ทันทีที่เรากรอง น้ำที่ได้ตรงนี้ ก็จะเป็นน้ำสะอาดแล้ว รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันรวดเร็วจังเลยอ่า ลองมาทดสอบด้วยตัวทดสอบคลอรีน ถ้าหยดลงไปเป็นสีเหลืองแสดงว่ากรองคลอรีนไม่หมดนะครับ เห็นไหมฮะในแก้วนี้ก็คือใสสะอาดเลยไม่มีคลอรีนแล้วเครื่องกรองน้ำ eSpring เครื่องนี้สามารถที่กรองสีได้แล้วแล้วก็ยังสามารถที่จะกรอง คลอรีนได้ด้วย ดังภาพที่เห็นนะครับ